วันนี้นะคะเราจะมาเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่อง อุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ เป็นป่าลานผืนสุดท้ายในปัจจุบันที่ยังคงหลงเหลืออยู่ อุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นป่าที่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นแหล่งป่าสงวนที่มีไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิด และเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าและสัตว์สงวนหลากหลายชนิด
ซึ่งควรอนุรักษ์รักษาไว้เป็นที่พักพิงของสัตว์ป่าและมนุษย์ อุทยานแห่งนี้สามารถใช้เป็นที่บำบัดพักพิงของมนุษย์ได้ อย่างที่คนเราเคยได้ยินว่าธรรมชาติสามารถบำบัดมนุษย์ให้รู้สึกดีขึ้นได้ และยังทำให้รู้สึกสดชื่นสบายตาในวันที่ความรู้สึกของเราย่ำแย่
ต่อมานะคะเราจะมารายงานสถานการณ์ป่าไม้ในประจำปี 2562 ถึง 2563 เริ่มที่ภาคกลางนะคะ 21.47% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15.03% ภาคตะวันออก 21.93% ภาคตะวันตก 59.15% ภาคใต้ 24.33% ภาคเหนือ 63.99% ประเทศไทย 31.68% เป็นร้อยละพื้นที่ของป่าไม้
Today we will present news about the matter. Thap Lan National Park is the second largest national park in the country. It is the last area of forest currently that is still yellow. Thap Lan National Park is a forest with one of the richest ecosystems in the country. It is a protected forest with many rare plants and is also home to wild animals and various types of the protected animals that should be preserved and preserved as a shelter of the both wild animals and humans. This park can be used as a human therapy shelter as people have it as Nature can help people to feel better, and it can also make you feel refreshed and comfortable on day when our feelings are worse.
ต่อมานะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ของเรื่อง SAVE ทับลานนี้กันเลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่า ecosystem แปลว่าระบบนิเวศค่ะ คำที่สองนะคะคำว่า reserve forest ป่าสงวนค่ะ คำที่สามนะคะคำว่า National Park อุทยานแห่งชาติค่ะ คำที่สี่นะคะคำว่า Homeopathy ค่ะ ธรรมชาติบำบัด คำที่ห้านะคะคำว่า conserve ค่ะ แปลว่าอนุรักษ์ คำที่หกนะคะคำว่า fresh แปลว่าสดชื่นค่ะ และคำที่เจ็ดนะคะคำว่า environment สิ่งแวดล้อมค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นี่คือสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ ที่พรีเซนต์งานวันนี้นะคะ คนแรกนะคะ นายวรโชติชัยส่งนะคะ นายนิติภูมิมั่นเมือง นางสาว Karnjana_K และนางสาวสอนสิริคัญชาลีนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟัง การเสนอข่าวในวันนี้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ